สวัสดีครับ เชฟแคปติวาคันนี้นะครับ มาแต่เช้าแต่กลับบ๊วยเลยวันนี้ ข้อผิดพลาดของการซ่อมก็ดีของอะไรก็ดีเราจะ พยายามนำเสนอนะครับ ถ้า ไม่มาถึงที่ใหญ่ยนต์นั้น รถคันนี้ต้องหมดเงินเป็นแสนแน่ ต้องเปลี่ยนเทอร์โบทิ้ง ข้อผิดพลาดในการทำงานทุกคนก็ มีการผิดพลาดหมด แต่ถ้าเราปรึกษากันในกลุ่มช่างทั่วประเทศ เราจะได้เปรียบ เพราะรถยนต์คันนี้จากที่ประเมินราคาหลักแสนนะครับ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยไม่กี่พันบาทเอง ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางของการซ่อมรถ ที่เสียเงินน้อยที่สุด แต่ห้ามเอ่ยชื่ออู่นะครับ รถคันนี้ไปทำอะไรมา
เอ่อ ไปถอดเทอร์โบมาล้างอะครับ
ครับ
แล้วก็ช่างเขาได้ถอดแล้วก็น้ำมัน คือเขาล้างยังไงไม่รู้ พอล้างเสร็จปุ๊บมันก็มีอาการอย่างที่แจ้ง
อาการเป็นยังไงครับ
คือเหยียบรอบไม่มา
อืม
แล้วก็มีเสียงกราว บางครั้งคือผ่อนคันเร่ง แล้วก็ อัตราเร่งไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นสะพานบนห้างไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วก่อนถอดก่อนถอดซ่อมเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เป็น
พอ พอเขาซ่อมเสร็จมันเป็น แล้วผมไปที่อู่อื่น เพราะว่าวินิจฉัยว่าต้องยกเทอร์โบใหม่
อืม
ซึ่งที่ศูนย์เนี่ยวันนั้นผมโดนค่าตรวจเช็คไป สองพัน กว่า ผมก็เลยไปที่อู่ข้างนอกทำ ที่อู่ข้างนอกบอกต้อง ต้องเปลี่ยนเทอร์โบ
อืม
ผมก็เลยดูตามคลิป ก็เลยมาหาอาจารย์ใหญ่นะครับ
อืมครับ หลังจาก แก้ไขเรียบร้อยการขับขี่เป็นยังไงตอนนี้
โอ้ เหมือนคนละคันเลยฮะอาจารย์
สำคัญเนาะ
คนละคันเลยฮะ พอใจมากครับอาจารย์
ต้องใจเย็นต้องมีเวลาให้ช่างนะครับ
ครับ
เห็นก็เขาต้องถอดมาตรวจสอบ ว่าข้อผิดพลาดตรงไหนต้องตรวจตั้งแต่มอเตอร์ ทั้งซ้ายทั้งขวาตรวจทั้งหมดว่าคีบเทอร์โบติดไหม
อืม
ปรากฏว่าคีบเทอร์โบก็ไม่ติด
อ่า
แต่บูชหลวมเล็กน้อยก็คือเรื่องปกติ
ครับ
แต่ก็หลวมหลวมมากกว่า standard นิดนึงก็คือเรื่องปกติตรงนั้นเราก็ต้องใช้สารเคลือบเข้าไปเคลือบ
อือฮึ
เคลือบบูชเคลือบเทอร์โบให้แรงอัดดีขึ้น
ครับ
นะครับ ทีนี้ ข้อผิดพลาด เดี๋ยวเราจะให้ช่างบอกว่า เป็นที่อะไร
ครับ
อ้าว
ก็มีข้อผิดพลาดของการประกอบครับเล็กๆน้อยๆ อยู่ที่ตัว มอเตอร์ ครับ
เออ
ครับ
แล้วอินเตอร์ รั่วไหม
อินเตอร์ก็ ไม่รั่วนะครับ แต่มันมีเริ่มซึมหน่อยๆแต่ถือว่าไม่รั่วมาก เพราะเป็น test แล้ว แต่แต่การที่พี่เจ้าของรถเขาบอกมาว่าถอดอินเตอร์มาทำเหมือนกันนะ
แล้ว
แล้วก็ไปเชื่อมใช่ไหมครับ แต่ปรากฏถอดออกมาไม่ไม่มีรอยเชื่อมเลย
ใช่ พลาสติกเชื่อมไม่ได้กับพรีเนียมจะเชื่อมได้ตรงไหน
ครับ นั่นแหละ ก็เลยเลยถอดให้พี่เขาดู
ฉะนั้นเราเราเราต้องให้ให้ความรู้ตรงนี้
ครับ
อินเตอร์ถ้ารั่วตรงกลางโอเคพรีเนียมเราเชื่อมได้แต่ถ้ารั่วขอบขอบซึ่งเป็นพลาสติกอัดกาว
ครับ
จะเชื่อมไม่ได้ที่เขาบอกว่าเชื่อมเนี่ยเราเราเป็นช่างเราต้องรู้เลยนะ
ครับ
เชื่อมไม่ได้
ก็ถึงถอดมาให้พี่เขาดู
แล้ว อ่า ตรงนั้นทีนี้ยังโชคดีคันนี้ที่มาใจเย็นนะถ้าไม่ใจเย็นเนี่ยเสียเงินเป็นแสนแน่นอนเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ ตรงนี้ ข้ออะไรที่ผิดพลาด
ผิดพลาด
เห็นใครกล้องหน่อยเดี๋ยวไม่รอ
เนี่ยเลย ที่ผิดพลาดใช่ไหมครับก็อย่างที่ช่างปองบอกว่าอ่า
อืม
มี ตัวมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างเทอร์โบใช่ไหมครับ
อืม
อ่า คือว่าตอนนั้นสลักมันหลวมแล้วก็ น่าจะใส่มา ผิดพลาดนะครับใส่มาไม่ไม่
อืม แล้วก็ ท่อยางใส่ตำแหน่งถูกต้องไหม
ท่อยาง อ่า
ท่ออากาศอะไรต่างๆเนี่ย
ท่ออากาศที่แรก ที่มันมีท่อไว้กั้มอยู่ประมาณสองสามเส้นคือว่าผิดกันนะครับเนาะเพราะว่าต้องถอดออกมา สลับเปลี่ยน
สลับใหม่หมด
ครับผมสลับ
นะครับ อืมเรียกว่า
ตำแหน่ง
ตัว วี จี เอส ระบายแรงดันเกินตรงนั้นนะ ตัวนี้นะครับท่อแวคกัม ของตัวระบายแรงดันของเทอร์โบนั้นอย่าใส่ผิดนะครับถ้าใส่ใส่ผิดจะมีผลทันที อ้าวตอนนี้ก็กลับคันบวยแล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้เค แคปติว่ารุ่นเดียวกับเรา
ถ้ามีปัญหาอะไรอะอย่าให้มาติดต่อที่อาจารย์ใหญ่ครับอย่าเพิ่งไปทำที่อื่นเลย <laughs> อ่าต้องใจเย็นๆที่อาจารย์ใหญ่ว่าฮะ
ต้องใจเย็นต้องมีเวลาให้ช่าง
ใช่ครับ
นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ